iMac สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่นะได้เปิดตัวกันไปแล้วนะฮะ โดยเปิดให้ผู้ใช้สามารถเลือกสีได้ถึง เจ็ด สีเลยนะฮะ ตามความชื่นชอบของแต่ละบุคคลได้เลยทีเดียวนะฮะ ที่สำคัญนะฮะ ปรับดีไซน์ใหม่นะฮะ ให้หน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะฮะ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยนะฮะ จะไม่โก่งอีกต่อไปนะฮะ แล้วก็ลดความหนาให้เหลือเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะ หรือว่าลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว เรียกว่าช่วยให้ประหยัดพื้นที่มากขึ้นเลยนะฮะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บางได้ขนาดนี้เนี่ย ก็คือการเปลี่ยนผ่านมาใช้ชิป เอ็ม วัน นั่นเองนะฮะ ที่หลายองค์ประกอบนะฮะ มาอยู่รวมกันในชิปตัวเล็กๆตัวเดียวนะฮะ ทำให้ลดขนาดของแผง logic board นะฮะ ทำให้ตัวชิปเนี่ยนะฮะ สามารถไปรวมกับระบบระบายความร้อนได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องแยกอะไรอีกต่อไปนะฮะ เนื่องจากว่ามีครบอยู่ในตัวชิป เอ็ม วัน ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ มันก็เลยใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะน้อยมาก ก็เลยทำให้บางออกมาได้ถึง สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยหน้าจอนะฮะมีการอัปเกรดนะฮะเป็นจอ Retina สี่จุดห้า เค นะฮะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะฮะ มีความละเอียดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านพิกเซล ให้ความสว่างถึง ห้าร้อย นิตนะฮะ และก็มีการรองรับสีสันมากกว่า หนึ่งพัน ล้านสีนะฮะ ช่วยให้เราสัมผัสประสบการณ์การดูที่สวยสะกดตาและมีชีวิตชีวานะฮะ นอกจากนี้นะฮะยังมีเทคโนโลยี True Tone นะฮะ ปรับอุณหภูมิสีอัตโนมัตินะฮะ ตามสภาพแวดล้อมของเรานะฮะ เพื่อให้ประสบการณ์การดูที่เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะฮะ iMac เนี่ยนะฮะ มาพร้อมกับกล้อง FaceTime เอช ดี ระดับ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะฮะ โดยเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ ทำให้สามารถที่จะใช้งานในสภาพแสงน้อยได้ดีขึ้นนะฮะ เมื่อทำงานร่วมกับ Image Signal Processor หรือ ไอ เอส พี เนี่ยนะฮะ และ Neural Engine บนชิป เอ็ม วัน เนี่ยนะฮะ จะช่วยให้ภาพเนี่ยนะฮะ สมจริงแล้วก็คมชัดยิ่งขึ้นนะฮะ โดยการลด noise นะฮะ เพิ่ม Dynamic กว้างขึ้นนะฮะ ปรับค่าแสงอัตโนมัติกับ White Balance นะฮะ ที่ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครอบคลุมทุกการใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะ โดยที่เขาบอกเอาไว้นะว่า กล้อง FaceTime ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่ดีที่สุดใน Mac เลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของไมโครโฟนอ่ะ เพราะว่าถ้าเราจะประชุมกันอย่างนี้นะฮะ กล้องดีแล้วอ่ะ แน่ๆก็คือต้องไมโครโฟนก็ต้องดีตามนะฮะ โดยไมโครโฟนนะฮะ ให้มาสามตัวนะฮะ เกรดเดียวกับสตูดิโอกันเลยทีเดียวนะ เพื่อการโทรและการบันทึกเสียงนะที่คมชัดยิ่งขึ้น ไมโครโฟนนะฮะได้รับการจัดตำแหน่งให้ลดเสียงสะท้อนจากส่วนที่เหลือของระบบ ในขณะที่ beamforming ตามทิศทางของเสียงนะฮะช่วยให้ไมโครโฟนเนี่ยนะฮะตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น และให้ความสำคัญกับเสียงของผู้ใช้งานเป็นหลักนั่นเองนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าก็คือจะลดเสียงรบกวนรอบข้างได้นั่นเองนะฮะ การสนทนานะฮะก็เลยจะมีความเป็นธรรมชาติที่มากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็การบันทึกเสียงเนี่ยนะก็ให้เสียงที่คมชัดด้วย โดยทาง Apple นะฮะก็ได้บอกเอาไว้นะฮะว่านี่ก็คือไมค์ที่ดีที่สุดใน Mac เลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของลำโพงนะฮะอ่าถ้าเราประชุมนะฮะกล้องดีแล้วนะฮะไมโครโฟนก็ดีแล้ว จะขาดลำโพงไปไม่ได้เลยนะฮะโดยในส่วนของลำโพงนะฮะ iMac นะฮะจะมี woofers นะฮะสองคู่ให้เสียงเบสที่แน่นนะฮะแถมยังออกแบบให้วางข้างลำโพงนะฮะเพื่อช่วยลดแรงสั่นสะเทือนส่งผลให้ได้ระบบเสียงหกลำโพงที่ให้เวทีเสียงที่กว้างมากนะฮะพร้อมกับเสียงเบสนะฮะที่หนักแน่นชัดเจนและเสียงกลางกับเสียงสูงที่คมชัด นวัตกรรมด้านลำโพงเหล่านี้นะฮะทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่จับคู่กับอัลกอริทึมอันล้ำสมัยช่วยให้ iMac นะฮะรองรับระบบเสียงตามตำแหน่งขณะที่เล่นวิดีโอด้วย Dolby Atmos ได้นะฮะ เมื่อรวมเข้ากับจอภาพ Retina สี่จุดห้า เค นะฮะที่งดงามของ iMac แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนทุกพื้นที่ให้เป็นสุดยอดประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ด้วยชิป เอ็ม วัน นะฮะการทำงานเนี่ยนะฮะก็รวดเร็วขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเปิดหน้าต่างเปิดแอปอะไรอย่างนี้นะฮะก็เร็วขึ้นนะฮะโดยสามารถใช้งานได้อย่างไหลลื่นนะฮะ ซี พี ยู นะฮะทำงานเร็วขึ้นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กราฟิกนะฮะทำงานในบางแอปนะเร็วขึ้นถึง สอง เท่านะฮะเมื่อเทียบกับชิปแยกตัวเก่านะฮะทำงานเร็วขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนแอป Universal นะฮะก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ ด้วยพลังของ เอ็ม วัน นะฮะทำให้ iMac เนี่ยนะฮะกลายเป็นออฟฟิศ เป็นห้องประชุม หรือเป็นโรงภาพยนตร์ได้ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะฮะความสามารถในการเชื่อมต่ออันล้ำสมัยสำหรับข้อมูลต่างๆ iMac นะฮะมาพร้อมกับพอร์ต Thunderbolt จำนวนถึง สอง พอร์ตนะฮะเพื่อการรับส่งข้อมูลที่รวดเร็วมากๆเลยนะฮะลูกค้านะฮะจึงมีตัวเลือกประสิทธิภาพสูงนะฮะไว้สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้มากขึ้น รวมไปถึงการรองรับจอภาพ หก เค นะฮะอย่างเช่นจอ Pro Display เอ็กซ์ ดี อาร์ ของเขานะฮะ และให้พอร์ต ยู เอส บี มา สอง พอร์ตด้วยกันนะฮะโดยสรุปรวมแล้วนะฮะก็จะมี ยู เอส บี สอง พอร์ต แล้วก็ Thunderbolt อีก สอง พอร์ตอยู่คู่กันนั่นเองนะฮะ และก็มี Wi-Fi หก มาให้ใช้ด้วยนะฮะ โดยตัวพอร์ต Ethernet นะฮะ จะอยู่ในอะแดปเตอร์แปลงไฟฮะ ทำให้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะ เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในสมัยก่อนแล้วเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราจะเสียบอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็จะต้องไปเสียบที่ตัวหลังเครื่องนะฮะ ดังนั้นแล้วถ้าเราเสียบกันเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะดูรกตามากๆเลยนะฮะ ดังนั้นแล้ว เขาก็เลยนะฮะย้ายตัวพอร์ตอินเทอร์เน็ตนะครับไปอยู่ที่อะแดปเตอร์แปลงไฟ แล้วตัวพอร์ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะ ก็จะรวมกับไฟนะฮะ แล้วก็อยู่ในตัวแปลงนะ แล้วก็แปลง แล้วก็เอาเข้าเครื่องฮะ จบด้วยสายเดียวเลยนะฮะ ถือว่าเป็นการจัดระเบียบที่ดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ นอกจาก iMac แล้วนะฮะ Apple นะฮะ ก็ยังเปิดตัวอุปกรณ์เสริมรุ่นใหม่นะฮะ เราจะเริ่มจาก Magic Keyboard ก่อนนะฮะ Magic Keyboard ใหม่นี้นะฮะ มีสีที่เข้ากันกับ iMac นะฮะ ซึ่งบนแป้นพิมพ์นะฮะ จะมีปุ่มอีโมจิเข้ามาด้วยนะฮะ และนะฮะ เป็นครั้งแรกนะของ Touch ไอ ดี บน iMac ฮะ โดยปุ่ม Touch ไอ ดี เนี่ยจะอยู่มุมขวาบนนะฮะ บนคีย์บอร์ดนะฮะ โดยนะฮะ จะทำงานร่วมกับ Secure Enclave ใน เอ็ม วัน โดยตรงนะฮะ เข้ารหัสข้อมูลแบบ end to end นะฮะ ปกป้องข้อมูลลายนิ้วมือของผู้ใช้นะฮะ นอกจากนี้นะฮะ เรายังสามารถใช้ Touch ไอ ดี นะสลับโปรไฟล์ผู้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็คือ Magic Mouse แล้วก็ Magic Trackpad นะฮะ โดยนะฮะทั้งคู่เนี่ยนะก็มีสีที่เข้ากับตัวเครื่องเช่นเดียวกันกับ Magic Keyboard นะฮะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรใหม่เพิ่มขึ้นมานะฮะ โดยนะฮะ iMac ที่มี จี พี ยู แบบ เจ็ด core นะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ แล้วก็ราคา สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับนักศึกษา โดยมีให้เลือกนะฮะ ทั้งสีเขียว สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเงิน สีเงินนี้เป็นสีดั้งเดิมของ iMac นะฮะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู แบบ แปด core นะฮะ หน่วยความจำนะฮะ หรือว่า แรม เนี่ยนะฮะ อยู่ที่ แปด กิกนะฮะ เอส เอส ดี ความจุเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะฮะ พอร์ต Thunderbolt ให้มา สอง พอร์ตด้วยกันนะฮะ แล้วก็มี Magic Keyboard มาให้นะฮะ iMac นะฮะ จะมี จี พี ยู แบบ แปด core นะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และราคา สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาทสำหรับการศึกษานะฮะ และมีให้เลือกทั้งสีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีม่วง สีฟ้า และสีเงิน คือเรียกได้ว่าครบเจ็ดสีกันเลยทีเดียวนะฮะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู แบบ แปด core นะฮะ แรมนะให้มาอยู่ที่ แปด กิกด้วยกันนะฮะ แล้วก็ เอส เอส ดี เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะฮะ พอร์ต Thunderbolt ให้มา สอง พอร์ตนะฮะ มีพอร์ต ยู เอส บี สาม นะฮะ เพิ่มเติมให้อีก สอง พอร์ตด้วยนะฮะ Magic Keyboard นะฮะ ตัวนี้นะฮะ จะมาพร้อมกับ Touch ไอ ดี นะฮะ แล้วก็รองรับ Gigabit Ethernet ให้ด้วยนะฮะ โดยจะเปิดให้จองตั้งแต่เมื่อวันนี้นะฮะ วันที่ สามสิบ เมษายนนะฮะ และจะวางจำหน่ายนะฮะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้นะฮะ ตอนนี้นะฮะ Mac ต่างๆเนี่ยนะฮะก็ตัวที่เปิดมาใหม่นะฮะเป็น iMac เนี่ยนะฮะเรียกว่าบางที่สุดเลยนะฮะตั้งแต่มี iMac มาเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากว่าเขาเปลี่ยนมาใช้สถาปัตยกรรมชิป เอ็ม วัน นะฮะที่เขาออกแบบเองนะฮะโดยการที่จะรวมพวกชิปแยกต่างๆองค์ประกอบแยกต่างๆเนี่ยนะฮะเอามารวมกันอยู่ในชิปเดียวฮะทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ด้านหลังฮะโดยที่ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตได้ว่าตัวของ Mac เนี่ย iMac เนี่ยนะฮะจะมีเอ่อข้างหลังนะที่ค่อนข้างจะโก่งกันเลยทีเดียวนะใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะแต่เนื่องด้วยการที่ใช้เปลี่ยนมาเป็นชิป เอ็ม วัน เนี่ยนะฮะก็เลยทำให้บางลงมากที่สุดตั้งแต่มี iMac กันมาเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคอมแบบตั้งโต๊ะนะฮะ all in one อะไรอย่างนี้นะฮะมีพื้นที่ที่ต้องใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะฮะไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรเยอะเลยนะฮะ